เจ๊วันนี้มาทำอะไรเนี่ย มาไอ้ยา
จอจะแสดงข้อความเงื่อนไขในการรับบริการ
ฮะ ซื้อ เอาอีกไหม วันนี้นะคะ พามาเดินตลาดนัดนะคะ วันที่แปดนะคะ อยู่ที่แวงน้อยนะคะ
กลุ่ม
วันนี้นางเอกนะคะ นางเอกของช่องนะคะ
การลงทะเบียนใช้งานแอปพลิเคชันรับรอง
ช่วงเช้านะคะ มาหาซื้อของ
จากนั้นยืนยันตัวตนด้วยการถ่ายภาพใบหน้า เจ้าหน้าที่ความเหมือนระหว่างสองภาพ ระบบ
เดี๋ยวจะพามาชมบรรยากาศนะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศนะคะ ภายในตลาดนะคะ ก็จะมีของค้าของขายแบบว่าเยอะแยะมากเลยนะคะ มีพวกขนมผลมงผลไม้อะไรนะคะ พวกเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ มีเยอะมากเลยนะคะนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ร้านค้าก็จะลดลงนิดนึงนะคะ น่าจะเป็นประมาณอีกนั่นแหละช่วงหน้าหนาวนั่นแหละค่อยจะแบบว่า ร้านค้าร้านขายก็จะเยอะนะคะ อยากจะซื้อปลาไปเลี้ยงนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เอาอ่างออกมาเลยนะคะ เจ๊ลำไย มีกระท้อน ทำไมจะต้องหาด้วยคะ ของกินเยอะแยะค่ะ จะมาบอกว่าหาแนวกินนี่ไง ไม่ต้องมองค่ะ อยากกินก็คือจัดเลยนะคะ มีขนมขนมเยอะแยะเลยค่ะ มานะคะ พามาเดินตลาดด้วยกันนะคะ วันที่แปดนะคะ ตลาดวันที่แปดจะเป็นตลาดใหญ่กว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ แต่ว่าช่วงนี้แบบว่าร้านค้าก็จะดูแบบว่าบางตานิดนึงนะคะ ก็จะมีแบบว่าขายหลากหลายนะคะ อุ้ยของทะเลเยอะมาก เมื่อก่อนหากินยากมากทุกวันนี้หาง่ายนะคะ เจ๊พาพาเดินไปดูตรงต้นไม้หน่อยสิ อุ้ยลูกไก่น่ารัก ซื้อไหมส้มโอ นี่แหละค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ออกมาก็จะเป็นพวกแบบว่าขายพวกต้นไม้แล้วก็พวกอ่า ไม้ผลไม้สวนอะไรอย่างนี้นะคะ ทางด้านหน้าตรงนู้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของพวกพลงพวกพริกอะไรนะคะ เนี่ย เยอะมาก
พริกไม่ยาวๆนั่น
ฮะน่าเดินไปดูต้นร้านตรงนู้นนะสิ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของมะเขือนะคะ ต้นสวยมากเลยอะ หยอดเงินนี่ยัง
ตลอดเลย
ฉันลืม
มาจากของฟรี
<laughs> ก็ซื้อไปเลยค่ะเนี่ยค่ะ วันนี้นะคะ เราจะเราจะ <laughs> เราจะมาลุ้นนะคะ ว่านางจะซื้อสรุปแล้วหยิบของเขาเนี่ยจะซื้อหรือเปล่าคะ คะ อันนี้เป็นพันทองดีนะคะ คิดแล้วคิดอีกนะคะ กว่าจะซื้อได้นะคะ แค่ลูกละสี่สิบบาทเอง อะไรค่ะเจ๊ วันนี้นะคะแม่นางมากินส้มโอนะคะ แล้วองุ่นเจ้าหรือเปล่าคะคิดได้หรือยัง ฮะตัดสินใจได้ไปบักองุ่นเสียวปะ <laughs> แม่นางนะคะ แบบว่าอยากจะกินแต่ว่าคิดแล้วคิดอีกนะคะ ไม่กล้าล้วงตังค์ซื้อนะคะ เอาเลยค่ะ ฮะ เจ๊อยากจะกินก็ซื้อสิคะเดี๋ยว
กินอันไหนดีวะ
เดี๋ยว ซื้อเลยค่ะไม่แย่งกินหรอกค่ะซื้อเลย ฮะ ปลาหมึกก็อร่อยอันนี้ก็อร่อย อันไหนก็อร่อยหมดอะค่ะซื้อไปเลยค่ะ เนาะ <laughs> เจ๊อยากกินอะไรก็กินสิคะตัวเองจะซื้อ ไม่ต้องมาถามเขาหรอกว่าอยากกินอะไร นะคะอุ้ยตังค์เยอะจังเลย แล้วก็ไปซื้ออันซื้อบักกะงวนพร้อมเด้อ เครื่องโลเขาก็ขายค่ะ มีไงพิ้นไปนั่นไปซื้อไป
เอ้า ซื้อก็ซื้อไปอย่างที่ไหนเนาะ
วันนี้นะคะแม่นางนะคะแม่นางรวยนะคะมาเดินแบบว่าจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดนะคะสรุปแล้วแม่นางก็ไม่ซื้อนะคะคิดแล้วคิดอีกนะคะเดินวนไปวนมานะคะคิดหน้าคิดหลังนะคะแต่ก็ไม่กล้าซื้อนะคะแต่เวลาส่องกระจกนะคะ หยิบ ล้วงอย่างเดียวนะคะไม่สนนะคะว่าจะได้หรือจะเสียนะคะ เป็นอย่าง <laughs> ย่างจะมาแต่งความอยู่นี่ เจ๊จะเอาอะไรอีกไหมคะวันเนี้ยคะ ฮะ นี่ไงไอ้ไอ้ผลไม้นะ เจ้าเสียบักกันนั่นบ่เอาขนมเส้นบ่ วันนี้วันนี้นะคะแม่นางโลกสวยนะคะแอบ แอบมาดูปงดูปลานะคะอู้ย เจ้าอยากสิเลี้ยงมาแต่ว่าขี้คร้านล้างบ่
อยากซื้อเกิบอยู่แต่ว่า
ฮะ น้องปลาแบบว่าสวยมาก ขอดู สอบบักลำไยเนี่ยโลเท่าใด ฮะ เป็นขายโลเท่าใดเนี่ย เนี่ย ไม่ใช่พินคือว่าสอ
โลเท่าไหร่จ้ะ
ฮะ อยากกินนี่ค่ะลำไยค่ะ
อันนี้ห้าสิบอันนั้นหกสิบ
อันใดห้าสิบ
อันนี้ห้าสิบอันนั้นหก โลเท่าไหร่ก่อน
น้องนกน่ารักมาก นกหงส์หยกค่ะ <laughs> เจ้า ไม่ใช่เพียน เจ้าย่างกลับมานี่เจ้าสิซื้อบ่ ฮะ นี่นะคะอันนี้เป็นรอบที่สามแล้วนะคะที่นางเดินกลับมานะคะคิดแล้วคิดอีกนะคะว่าจะซื้อดีหรือไม่ซื้อนะคะโอ้ยงงตายแล้วปวดหัวมาก ไปไปซื้อมันแล้วไป สรุปนะคะแม่นางก็กลับมานะคะ ไปเลยค่ะอยากได้อะไรหยิบเอาเลยค่ะ <laughs> สรุปแล้วจะซื้อไหมคะ ซื้อ อันนี้นะคะ นางก็คิดแล้วคิดอีกนะคะ เดินประมาณสามรอบนะคะ เดินคิดนะคะ เอี่ยง กระถามเขาตัวว่ามันหอดคือบ่หอดจังใด ก็เอาซ้ำใดนั่นล่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ
ที่โตบอกไป แวะแหวงน้อยน่ะละ
เอาพวงไหนคะพวงพวงนี้ก็พวงไหนก็ได้ค่ะเจ๊
ตอดวัดดีหลาย
ซื้อเลยค่ะ
เป็นแล้วจ้ะ
โอ้ยคือบ่เอาหน่วยใหญ่ๆนั่นน่ะ ฮะ
ดมโตบอกไปอยู่
เออหยิบแล้วหยิบอีกที่นั่นล่ะตอน สรุปแล้วแม่นางก็เดินกลับมาซื้อเหมือนเดิมนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ แบบว่าตลกมากพาเราเดินแบบว่าเดินกลับเดินไปเดินมานะคะ ด้วยชะลอนมาก วันนี้นางเล่นตลกนะคะ สรุปแล้วเดี๋ยวตอนเย็นก็รอติดตามอีกนะคะว่านางจะขายของไหมตอนเย็น พูดให้มันเพราะหน่อยค่ะ ดูสิพ่อค้าขายของค้าแซ่บมาก แบบว่าน่าขำมากเลยนะคะ นางจะไปแอบซื้อปงซื้อปลา เจ๊หันมาแบบว่า อำลาอำลา เอฟ ซี หน่อยแล้ว เร็ว ง่ายนี่เว้ายากยาก มา มาทักทาย เอฟ ซี ก่อนนี่แม่
ไอ้ละมุดเขาหัวเจ้ามา
ฮะ ไปย่างไปให้มันไปหอดรถก่อนยังเลี้ยว มันฮอน ตรงไปอีก ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงใครเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ